แผนกใดพบแผนกใดเนี่ย ไฟฟ้า อ้าว ไหนปวส สีนี่เหรอ เขียวเนาะอ๋อ โอเคครับ วันนี้เรามาชมเกมการแข่งขัน กีฬาสานสัมพันธ์ ชมรมวิชาชีพประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ภายใต้โครงการ รณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับณสนามกีฬาวิทยาลัยเทคนิคศรี ราศีสไลนะครับระหว่างแผนกไฟฟ้า ระดับปวชพบปวส นี่อาไปตรงไหน ปวชนะครับสีน้ำเงิน ปวสอยู่เขียว เขียวออกเหลือง นะครับ นี่ มาชมกันในครึ่งเวลาแรกครับว่า ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะนะครับ สัญญาณนกหวีดดังขึ้นนะครับ ปวสพี่ใหญ่นะครับเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเล่นก่อนนะครับ มาดูลีลาการเล่น ของนักกีฬาแผนกช่างไฟฟ้า ในครึ่งเวลาแรกครับ คาดว่าน่าจะทำการแข่งขันหลังจากจบ ครึ่งแรกก็จะ ทีมที่สอง เข้าทำการแข่งขันเลยนะครับ คู่ที่สองก็จะเป็น โรงเรียนบ้านตงต้นพบบัวหุ่งนะครับซึ่งนักกีฬาได้เตรียมความพร้อมไว้แล้วนะครับ สกอร์ตอนนี้ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ
สวัสดีครับครูวิทยา นักฟาดประจำวิทยาลัยเทคนิคราษีไศล
อ่า
นักฟาดบวงอันดับหนึ่งนะครับ
ยังดูเชิงกันอยู่นะครับ เอาละครับเรามาชมเกมกันต่อนะครับ ตัวนี้เป็นรอบ รองชนะเลิศนะครับ ทีมที่ชนะ ในเกมนี้นะครับก็จะรอชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งเป็นวัน เปิดแล้วก็ปิดโอ้โห ปวช ไฟฟ้านะครับได้ซัด ไปก่อน ยังไม่เข้าครับยังไม่เป็นประตู เป็นลูกตั้งเตะนะยิงลูกนี้โอ้โหข้ามคานไป อย่างน่าเสียดายครับ เปิดลูกนี้สวยงามโอ้โห ออกหลังไป ตอนนี้ตรงต้นนะครับก็ ลงวอร์มแล้วนะครับเพื่อที่จะทำการแข่งขันในครึ่งเวลาต่อไปนะครับ แข่งขันครึ่งละยี่สิบนาทีนะครับสลับกันเลยนะครับ มาชมเกมกันต่อครับตอนนี้ไฟฟ้าปวส เปิดนะครับ ซัดไก่ตรงนี้โอ้โห เข้าข้าง เป็นลูก แฮนด์บอล เบอร์ยี่สิบเปิดลูกนี้โอ้โหไม่ทัน <laughs> มองหน้า เปิดสั้นๆนะครับมองนะครับเปิด ยาว ยังไม่เปิดครับขวางสนามมา ขึ้นทางกาบขวา เป็นลูกเตะมุม เอาละ ยิงเลย สั่งยิงอย่างเดียว เล่นเร็วครับ เปิด ทางกาบขวา ส่งขึ้นหลังเบอร์ยี่สิบเปิดยาวขึ้นไป ยิงไกลตรงนี้เบอร์ยี่สิบครับโอ้โห เข้าไปแล้ว หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแม่ เป็นลูก ส่งจากเส้นนะครับทำ ทางไปยิงสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เบอร์ยี่สิบกับเบอร์ยี่สิบ <laughs> แม่สุดยอดครับปวชนำพี่ปวสไปแล้วหนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ สกอร์ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ อือหือ บอกไว้ดีครับไปแล้วครับขึ้นไปอีกแล้วครับเบอร์ยี่สิบครับส่งลูกนี้ ยิงลูกนี้สวยงามอีกแล้ว เข้าง่ายๆนะครับเบอร์ยี่สิบกับเบอร์ยี่สิบ <laughs> สองประตูต่อศูนย์ครับ สองสาวยิงครับ รวมกันเป็นสองสาว เบอร์ยี่สิบกับเบอร์ยี่สิบนะครับ สองประตูต่อศูนย์ครับสกอร์ตอนนี้ยังไม่ขึ้นครับ scoreboard ครับ เบอร์ห้าสิบสี่ เปิดขึ้นหลังลูกนี้ ออกข้างมาร้อยแปดสิบเก้า ในครึ่งแรกนะครับ แผนกช่างไฟฟ้าระดับปวช บุกนำไปแล้วสองประตูต่อศูนย์ ยิงไกลลูกนี้เสียดคานไป ออกหลังไป ตอนนี้ scoreboard ของเรานะครับ ขึ้นแล้วนะครับสองประตูต่อศูนย์ นี่ต้องขึ้นศูนย์ด้วยนะ เปิดลูกนี้โอ้โหยิงยิงได้ไหมยิงลูกนี้ไม่ได้ยิงโอ้โหช้าไปเอ้า โอ้โห แม่ เกือบเป็นประตูครับเมื่อกี้ ช้าไปหน่อย เปิดยาวขึ้นมา ไม่ผ่านเบอร์ยี่สิบของ แผนกช่างไฟฟ้า เป็นรอบรองชนะเลิศนะครับ ไปอีกแล้วครับเบอร์ยี่สิบครับโอ้โหไปได้ไหมไปได้แล้วครับยิงลูกนี้ ล็อกหนึ่งจังหวะโอ้ทันครับ ดูเพื่อนแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โหเกือบเป็นประตู <laughs> ฟาวครับ สนามลื่นครับเนื่องจากว่าฝนตก ยิงลูกนี้โอ้โหมาสกัดไว้ทัน เบอร์เจ็ด สกัด ไว้ ไม่งั้นเป็นประตู แข็งแกร่งครับเบอร์เจ็ดครับ เป็นนักกีฬาจากโรงเรียนบ้านบัวหุ่งนะครับ หนึ่งบวกแปด ล็อก หลอก ยิงไกลลูกนี้โอ้โหประตูยังขาไวครับ ยังไม่เป็นประตู ในคู่ต่อไปนะครับก็จะเป็น ตรงต้นพบบัวหงนะครับมาลุ้นกันนะครับว่าทีมไหนจะได้เข้ารอบชิงชนะเลิศ ชนะคู่นี้ก็จะรอแข่งระหว่างคู่ที่สองนะครับ ผู้ชนะคู่ที่สอง ยังยึกยักยึกยักอยู่นะครับเอาบอลลงลูกนี้ไม่สวย เปิดผู้รักษาประตูยิงโอ้โหลื่นลื่นลื่น เร็วครับอือหือเป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่ง ลุ้นตีไข่แตกก่อนนะครับ สกอร์ห่างไปมากแล้วสองประตูต่อศูนย์ โอ้โหหลอกลูกนี้ ออกข้างไป ไปแล้วครับเบอร์สิบสี่ เปิดเมื่อกะยิงเลยนะครับลูกนี้ อ่าเล่นเร็วครับเบอร์ยี่สิบสองเอาบอล อ่าออก บุกคนเดียวเลยเปิดลูกนี้จะยิงเองหรือจะเปิดโอ้โหออกข้างไป หัวหัวหัว ไปแล้วเบอร์ ชมเกมกันไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้พี่ปวสนะครับกำลังหา วิธีการที่จะยิงทำประตูให้ได้ ตอนนี้ปวช ไฟฟ้า ตั้งรับอย่างเหนียวแน่นเลยทีเดียว นี่เบอร์สิบสี่เบอร์เจ็ด เปิดสวยงามไปแล้วอีกแล้ว ทันไหมไม่ทันเป็นลูก ไม่ เป็นลูกฟาว รอสัญญาณนกหวีดครับ น่าจะ ไม่ยิงครับเปิดสวยงามครับโอ้โห เป็นประตูที่สวยงามมากนะครับโอ้โห
ครับเดี๋ยวยินดีต้อนรับต้อนรับ
ยิงโดยเบอร์สิบสี่ครับ สามประตูต่อศูนย์
แฟนคลับนะครับผู้ชมผู้เชียร์ทุกท่านนะครับวันนี้ก็เข้าสู่
อ้าวขอบคุณครับออมสินโอเค อ่า
รอบรองสุดท้ายนะครับประเภทฟุตบอลชายแล้วก็
เอาละครับเรามาชมเกมกันต่อ
นัดชิงชนะเลิศนะครับประเภทฟุตซอลหญิงนะครับมาดูกันว่าวันนี้ใครจะได้ถ้วยพระราชทาน
โอ้
ร่วมกับร่วมกันนะครับสกอร์เริ่มตั้งแต่ของครึ่งแรกนะนะครับของกิจกรรมพิธีเปิดปิดในวันสุดท้ายแล้วก็ชิงกันนะครับนะในประเภทฟุตซอลชายนะครับ
ยิงลูกนี้
อ้าว ตัดมาที่สนามนะครับเป็นการแข่งขันคู่แรกวันนี้นะครับเป็นแผนก แผนกไฟฟ้ากับไฟฟ้า รุ่นพี่กับรุ่นน้องก็เจอกัน
ยังไม่ออกครับเปิดลูกนี้โอ้โห
ศึกสายเลือดนะนะครับ
อือหือ
วันนี้เป็นแค่แข่งกรรมการนะครับ
ยิงไกลลูกนี้
ดังนั้น ดูด้วยนะครับเนาะ ดีไม่มาวันสุดท้าย เอามีฟาวล์รวมด้วยนะครับวันนี้นะนะครับเนื่องจากรอบรองเราต้องมี ความมาตรฐานที่เป็นแรกและเป็นนัดชิงชนะเลิศนะครับ วันนี้มีฟาวล์รวมนะเช็คฟาวล์รวมอ้าวรวมรวม
เอา หลอกตัวเองครับ
รอให้ผู้ภาคเขาตะเหนียว
อือหือ
อ้าววันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาแน่นสนามนะครับอยู่ในเรื่องเดียวนะครับขอบคุณคณะผู้บริหาร
อ่ายังเอาตัวรอดได้ครับ เปิดยาวลูกนี้แม่ไม่ ช้าไป
นะครับท่านผู้อำนวยการ นะครับสกอร์ตอนนี้อยู่ที่สามประตูต่อศูนย์นะครับไฟฟ้ารุ่นน้องนำไฟฟ้ารุ่นพี่นะเรียกอย่างนี้แล้วกัน
ออกข้างไป
นะครับคู่ต่อไปเป็น ตุโต้
เล่นเร็ว
นะครับ กับเบอร์หนึ่งนะครับไม่รู้ว่าจะออกหอออกได้นะครับแต่คู่นี้นะครับที่สามประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับรอบรองชนะเลิศแล้วก็แข่งครึ่งละยี่สิบนาทีนะครับสำหรับฟุตซอลชายนะครับย้ำนะครับรอบนี้นะครับเรามีฟาวล์รวมนะครับ เรามีฟาวล์รวมนะครับแต่เวลาทำทำเรายังไม่ขึ้นนะเราอาจจะมีนัดชิงนะนะครับเวลานะครับ
อือหือ
บางครั้งมันมันชิงเหลี่ยมชิงเหลี่ยมชิดๆกันนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับขอให้เป็นมาตรฐานจริง
เล่นกันสั้นๆครับ นำมาแล้วสามประตูต่อศูนย์ครับ
นี่โอ้ย แขกไม่กับลงอย่าให้กำลังใจกันได้นะครับกับบรรยากาศดีๆอย่างนี้นะครับเป็นฟุตซอลรอบรองชนะเลิศคู่ที่หนึ่งระหว่างไฟฟ้าหนึ่งกับไฟฟ้าสองซึ่ง
ยิงไกลโอ้โห
นี่
ขาเร็วมาก
ประตูไม่ต้องทำอะไรนะใช้เท้ารับอย่างเดียวก็พอนะครับ นึกถึงโอนาน่าวันนั้นนะถ้าใช้เท้ามันก็ไม่เข้านะโอนาน่านะนะครับ
ยิงโอ้โหเป็นประตูอีกแล้วนะครับโอ้โห
เข้านะ
สุดยอดครับเบอร์เจ็ดครับ สี่ประตูต่อศูนย์ อ่าเราน่าจะได้
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรสี่สี่ลูกไม่ใช่เข้า
ทีมชนะในคู่นี้แล้วล่ะนะครับ หมดเวลาในครึ่งแรกนะครับ เอาเดี๋ยวเรา พบกันในทีมที่สองต่อกันเลยนะครับระหว่างตรงต้นพบกับบัวหุง